สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ทยโยก็จะ มานำเสนอนะคะพลอยอัญมณีประจำวันเกิดวันอังคารนะคะ พลอยอัญมณีประจำวันเกิดวันอังคารก็คือสีชมพูนะคะ สีชมพูก็จะประกอบด้วย pink sapphire นะคะ pink sapphire ก็คือไพลินสีชมพูนะคะไพลินก็มาจากบ้านเรานะคะก็คือ พลอยจากเมืองจันทบุรีของบ้านเรานั่นเองนะคะ ไพลินสีชมพูนะคะแล้วก็จะมี diamond สีชมพูนะคะ pink diamond นะคะ diamond ก็จะมาจากประเทศเบลเยียมนะคะ ประเทศเบลเยียมก็คือเมืองอัมสเตอร์ดัมนะคะแล้วก็จะใช้แทนกันได้ก็คือแทนเป็นเพชรนะคะ สวยงามวาวเหมือนกันนะคะ pink zircon นะคะ pink รัสเซียค่ะไม่ใช่ pink zircon zircon ก็จะอยู่ในตระกูลเดียวกัน แต่ว่าเซอร์คอนก็จะเป็นพลอยเนื้ออ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นพลอยสังเคราะห์ที่เราทำขึ้นมานะคะ pink นะคะ pink ก็คือสีชมพูเนาะพี่น้อง ค่ะก็จะเป็น พลอยรัสเซียสีชมพูเนาะนะคะเพื่อนๆ พลอยรัสเซียสีชมพูนะคะ ก็จะแทนเป็นเพชรได้นะคะ เดี๋ยวทยโยก็จะขึ้นรูปให้ดูนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารใช่ไหมคะก็เราก็ใช้สีชมพูทยโยเกิดวันพุธสีประจำวันก็คือเกิดวันศุกร์ประจำสีฟ้า แต่ว่า โฉลกของทยโยถูกกับสีชมพูนะคะทยโยจะออกโทนสีชมพูหวานๆนะคะ แล้วก็เวลาทำอะไรเราก็จะขึ้นทำมันมาค้าขายหรือว่าเราทำ ธุรกิจติดต่องานอะไรนะคะเราก็มันจะเหมือนกันเราต้องเลือกสีที่ถูกโฉลกด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็ ถิ่นกำเนิดทยกอธิบายให้ฟังนะว่าเพชร สีชมพูนะคะเพชรสีชมพูเราก็ จะนำเข้าจากประเทศเบลเยียมนะคะเบลเยียมนี่คือมีหลายน้ำนะคะมีหลายเกรดนะคะ เหมือนกันไพลินเราก็มีหลายเกรดเหมือนกันนะคะจากบ้านเราเนาะแล้วก็ เป็นพลอยเบอร์ลินนะคะพลอยเบอร์ลินนี่ก็ จะเป็นออกมาทางโซนแอฟริกานะคะเป็นพลอยพวกหินนะคะพวกหินแล้วก็ จะมี spinel ใช่ไหมคะ spinel นี่ก็คือว่า ส่วนมากบ้านเราก็ไม่ค่อยนิยมนะคะแต่ว่า คนที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกทางยุโรปเขาจะนิยมนะคะ สีชมพูนะคะแล้วก็มีหยกนะคะหยกสีชมพูก็มีนะคะแต่หลักๆก็คือเป็นใช้เป็น pink sapphire แล้วก็ pink diamond นะคะแล้วก็ใช้แทน เพชรได้ก็คือเพชรรัสเซียสีชมพูนะคะที่ทยอโชว์ให้ดู อยู่นะคะเราก็ใช้เป็นเครื่องประดับหลายอย่างนะคะทำเป็นต่างหูนะคะเป็นจี้เป็นแหวนนะคะเป็นสร้อยมือก็ได้นะคะไว้ทยอก็จะให้ดูนะคะ แต่ถ้าอย่างเราราคาไม่แพงแล้วเราใช้ที่แบบว่า ผสมผสานเข้ากับปีเสียก็จะเป็น หินสีชมพูก็คือ rose quartz นะคะ ราคาก็คือหลักร้อยนะคะไม่หลักร้อยก็คือหลายร้อยอยู่นะคะ ถ้าเป็นหินที่มาจาก เมืองนอกนะคะ แต่เราก็ใช้เป็นหินธรรมดานี่ก็ได้ค่ะ เป็นสีธรรมดานะคะร้อยคู่กับปีเสียนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ใส่แล้วก็ เชื่อกันในด้านความเชื่อนะคะว่าทำมาค้าขายนะคะร้อยเข้ากับปีเสียเนาะ แล้วก็ทยอก็จะนับถือ จะไปด้านธรรมะแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าทำแล้วสบายใจก็คือไอ้ไข่นะคะทยอจะนับถือไอ้ไข่ แล้วก็ทยอก็จะของานไอ้ไข่ได้เรื่อยๆ งานที่ทยอได้ทำมา ได้รับงานมาเรื่อยก็คือทยอจะชอบขึ้นไปไหว้ ไอ้ไข่ข้างบนทยอจะมีไอ้ไข่ที่เคยลงคลิปให้ดูเนาะ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าไอ้ไข่ก็คือเป็นที่ นับถือในด้านค้าขายด้านโชคลาภนะคะ แล้วแต่มันก็แล้วแต่ดวงชะตาของใครว่า อย่างทยอทำทยอจะขอเรื่องงานทยอไม่ได้ขอเรื่อง โชคลาภแต่ว่าจะจุดธูปให้เพื่อนๆนั่นก็คือแล้วแต่ดวงใครวาสนานะคะเพื่อนๆอันหนึ่งก็คือเราใส่พลอยประจำสีวันเกิดนะคะพลอยตามโฉลกแหละเราก็ต้องขยันทำมาหากินด้วยนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าใส่พลอยสีประจำโชคลาภตัวเอง ใส่พลอยประจำสีวันเกิดแล้ว ฉันจะต้องมีโชคมีลาภฉันจะต้องทำมาขายดี มันอยู่ที่ความขยันของเรา แต่อันนี้มันถึงว่าหมายถึงว่าเป็นความ เชื่อมั่นศรัทธาและทำให้เรามีกำลังใจนะคะกำลังใจว่ามันจะช่วยเสริมช่วยดัน เราขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็พูดไปเยอะนะคะ พูดไปเยอะแล้วก็คือพลอยอัญมณีประจำสีวันอังคารก็คือชมพูที่ทยะได้เสนอไปนะคะ อาจจะเป็นความรู้ ไม่มากก็น้อยให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าทยะอยู่ในวงการจิวเวลรี่เนาะก็พอจะมีความรู้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่า พลอยชนิดนี้มาจากไหนเรียกว่าอะไรนะคะนำเข้าหรือว่าอยู่บ้านเรานะคะพลอยบ้านเราก็คือไพลินนะคะ pink sapphire นะคะ ถ้าอย่าง จะ ของสวยของแพงก็คือเพชรนะคะ แต่ว่าก็หายาก เพชรสีนี่จะหายากอยู่นะคะ ไม่ได้มีสีอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ มีเพชรดำด้วยนะคะ เพชรก็คืออันนี้ทายก็พูดในรวมๆนะคะ แล้วจะได้ เสนอให้พี่น้องเสนอมาว่าขอวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยนะ จัดไปทีละวันนะคะ วันนี้ก็คือเป็นคิวของวันอังคารนะคะ พี่น้องวันอังคารก็ มารับชมได้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่รับชมแล้วก็มาให้กำลังใจไทยะจะได้สร้างผลงานต่อไปในคลิปต่อไปนะคะ เจอกันของวันพุธค่ะ สวัสดีค่ะ